สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านคะ คลิปนี้เรามาเอาใจสำหรับสาวกของกฎแรงดึงดูดกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่า ที่อยากจะให้ครูแนะนำวิธีการนะคะ เพิ่มเติมจากคลิปก่อนหน้า และวันนี้ครูจะแนะนำเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด สิบเจ็ด ข้อ ยืนยันเพื่อเพิ่มแรงสั่นสะเทือนของคุณตอนนี้ ไปรับฟังกันดีกว่าค่ะ วันนี้อยากจะขอแบ่งปันกับทุกท่านทักสองสามเรื่อง เกี่ยวกับข้อยืนยันกฎแห่งการดึงดูด เพื่อเพิ่มการสั่นสะเทือนของเรา อย่างที่ทุกท่านคงทราบอยู่แล้วว่าคำพูดและแนวคิดที่เรามุ่งเน้น มีผลกระทบอย่างมากต่อวิธีที่เรามองโลก และคุณภาพของความเป็นจริงของเรา การมุ่งเน้นไปที่แนวคิดที่กว้างขวาง และเป็นบวก มีผลกระทบอย่างมากต่อเรา ต่อคุณภาพชีวิตของเรา ดังที่กล่าวข้างต้นแล้วว่า และนี่คือการยืนยันกฎแห่งแรงดึงดูด สิบเจ็ด ข้อ ดำเนินการผ่านรายการนี้ และเลือกบางส่วนที่ตรงใจคุณ คุณอาจพบว่ามีประโยชน์ที่จะจดแนวคิดเหล่านี้ และเก็บไว้ที่ไหนสักแห่ง ในตู้เย็น ข้างเตียง ในโต๊ะทำงาน หรือตรงไหนก็ได้ ที่คุณคิดว่าสายตาของคุณจะสะดุดกับหัวข้อดังนี้ และนี่คือกฎแห่งการดึงดูด การยืนยันเพื่อเพิ่มแรงสั่นสะเทือนของคุณตอนนี้
หนึ่ง สิ่งต่างๆในชีวิตของเรายังคงดีขึ้นเรื่อยๆ ผ่านกฎแห่งการดึงดูด สอง เมื่อเราผ่อนคลายและสนุกกับชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างก็เข้าที่เข้าทางอย่างน่าอัศจรรย์อย่างสมบูรณ์แบบ สาม การสร้างเป็นเรื่องง่าย ด้วยเหตุนี้ ยิ่งเราก้าวไปสู่ความเรียบง่าย ยิ่งเป็นพยานถึงความงดงามของการทรงสร้างมากขึ้นเท่านั้น สี่ ทุกสิ่งในชีวิตของเราอยู่ที่นี่เพื่อรับใช้เรา เมื่อเราก้าวสู่ความรู้ที่ว่าทุกอย่างอยู่ที่นี่ด้วยเหตุผล เรายอมรับในตัวเอง แสดงให้เห็นว่าเหตุผลเหล่านี้คืออะไร ห้า เรามีความสามารถในการรัก เพลิดเพลินและมีความสุข และเราสะท้อนอยู่ในสถานะเหล่านี้เป็นประจำ หก ความสุขของเราเป็นแรงบันดาลใจ และยกระดับคนรอบข้าง ด้วยเหตุผลนี้การมีความสุขไม่เพียงแต่รับใช้เราเท่านั้น แต่ยังรับใช้ทุกคนในชีวิตด้วย เจ็ด เรามีพลังที่จะเปลี่ยนไปสู่อาณาจักรแห่งจิตสำนึกที่สูงขึ้นอย่างไม่มีขอบเขต แปด มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่กว่าในการเตรียมชีวิตของเราในนามของเรา และมีความสนใจสูงสุดในใจตลอดเวลา เก้า ประสบการณ์ด้านลบในชีวิตของเราอยู่ที่นี่ เพื่อสอนเราในสิ่งที่ไม่ได้ทำ เพื่อเตือนเราอีกต่อไป เพื่อที่เราจะได้ปลดปล่อยตัวเองจากข้อจำกัดที่ไม่ต้องการแบกรับอีกต่อไป สิบ สิ่งต่างๆทำงานได้ดีที่สุดสำหรับเรา เมื่อเราปล่อยให้พวกเขาทำงานเอง สิบเอ็ด สุขภาพร่างกายของเราดีขึ้นมาก เมื่อเราเลือกที่จะรักตัวเองมากขึ้น สิบสอง นี่คือจักรวาลที่ไม่มีสิ้นสุด พร้อมทรัพยากรที่ไม่มีสิ้นสุด ด้วยเหตุนี้เราจึงมีความสามารถในการเข้าถึงความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นเสมอ เช่นเดียวกับคนอื่นๆในจักรวาล สิบสาม อะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกแย่ เป็นเพียงภาพสะท้อนของข้อจำกัดที่เราพร้อมจะละทิ้ง ด้วยวิธีนี้ความรู้สึกด้านลบของเรารับใช้เราในทางบวกอย่างยิ่ง สิบสี่ ความรู้สึกในเชิงบวกทั้งหมดที่เราพบ คือภาพสะท้อนของความรัก ความเชื่อที่เรามีเกี่ยวกับตัวเองและผู้อื่น และทุกสิ่งของการสร้างสรรค์ สิบห้า ยิ่งเราเลือกรู้สึกดีในชีวิตมากเท่าไหร่ ความรู้สึกดีๆ ก็ยิ่งหลั่งไหลเข้ามาหาเราอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่านกฎแห่งการดึงดูด สิบหก ทุกความคิดเชิงบวกที่มีสติสัมปชัญญะของเรา สร้างผลกระทบที่ไม่มีสิ้นสุดของการมองโลกในแง่ดี ผ่านความบริบูรณ์ของจักรวาล สิบเจ็ด การดำรงอยู่ของเราเป็นพื้นฐานของจักรวาลทั้งมวล ถ้าไม่มีเราการสร้างก็ไม่สมบูรณ์ ด้วยเหตุผลนี้เราจึงมีค่าควรแก่ตำแหน่งของเราตลอดไปในชีวิตนี้และตลอดนิรันดร์ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ ในฐานะที่ครูเคยมีโอกาสได้เปิดมิติจิตวิญญาณมากกว่า ห้าร้อย ชีวิต อันที่จริงแล้วกฎแห่งการดึงดูดทำงานตลอดเวลา มันขับเคลื่อนผ่านกระแสไฟฟ้าที่เกิดจากความคิดในสมองของเรา หากเราไม่เข้าใจในกฎกฎนี้ จะทำให้ความล้มเหลวในการสร้างสรรค์ เกิดไม่ประสบความสำเร็จในการเกิดจินตนาการขึ้น ดังนั้นกฎแห่งแรงดึงดูด สิบเจ็ด ข้อนี้ ยืนยันเพื่อเพิ่มแรงสั่นสะเทือนของคุณตอนนี้ ขอให้ทุกท่านได้อ่าน สิบเจ็ด ข้อนี้อย่างชัดเจน หากไม่เข้าใจในข้อ สิบเจ็ด รบกวนไปอ่านข้อที่หนึ่งอีกครั้ง แล้วคุณจะค่อยๆ เข้าใจกฎแห่งการใช้งานนี้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดแชร์ออกไป ให้จิตวิญญาณที่หลับไหล ได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ ครูจะผลิตคลิปดีๆ ให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้รับฟังในลำดับต่อไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ